รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการคณิตคิดสนุกกับคุณครูพี่โปเต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเนื้อหาของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในส่วนของคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะมาพบกันใน EP แรกค่ะ ใน EP ที่ว่าการบวกและการลบจำนวนเต็มค่ะ น้องๆ คะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนเนี่ย พี่โปเต้อยากให้น้องๆ ได้ทบทวนก่อนค่ะ ว่าจำนวนเต็มเนี่ยประกอบไปด้วยกัน 3จำนวนเต็มด้วยกันค่ะจำนวนเต็มนะจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวก เต็มลบ แล้วก็เต็มศูนย์ค่ะ จำได้ใช่ไหมคะ เราเคยเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยชั้นประถมศึกษามาแล้ว เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะว่าเราจะบวกจำนวนเต็มบวกยังไง เต็มลบยังไง จะมีวิธีการบวกหรือว่าการลบยังไง เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน พี่โบเต้อยากให้น้องๆนะคะ มาลองทำแบบทดสอบก่อนเรียน ว่าน้องๆเนี่ยยังพอจะมีพื้นหรือว่ายังพอจำได้อยู่หรือเปล่าทำได้ไหม ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าการบวกแล้วก็การลบจำนวนเต็มเนี่ยมันจะมีวิธีการในการดำเนินการของจำนวนพวกนี้อย่างไรนะคะ ทีนี้ค่ะน้องๆคะคุณครูขอทบทวนอีกหนึ่งรอบยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะในช่วงต้นรายการเมื่อสักครู่ที่คุณครูบอกว่าจำนวนเต็มประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวกเต็มลบแล้วก็เต็มศูนย์นะคะ น้องๆคะเห็นเส้นจำนวนนี้ไหมคะเส้นจำนวนนี้นะคะคือแผนภาพของเส้นจำนวนนะคะที่ประกอบไปด้วยศูนย์จะอยู่ตรงกลาง ขยับมาทางขวาก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกก็ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทางซ้ายของศูนย์นะคะก็จะเป็นลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ไปเรื่อยๆนะคะน้องๆคะจำนวนที่อยู่ทางขวาเนี่ยจะมีค่ามากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายนะคะอันนี้คือจำนวนที่อยู่บนเส้นจำนวนน้องๆก็สามารถที่จะเห็นภาพเนี่ยได้จากเส้นจำนวนนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าว่าจำนวนที่อยู่ทางขวาเนี่ยมันมากกว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 5 มีค่ามากกว่า 4 เราจะใช้สัญลักษณ์ว่า 5 มากกว่า 4 หรือน้องๆดูนะคะ 4 น้อยกว่า 5 เราก็จะใช้สัญลักษณ์ว่า 4 น้อยกว่า 5 แบบนี้นะคะ หรือว่า 1 มากกว่า 0 เราก็จะใช้สัญลักษณ์ว่า 1 มากกว่า 0 หรือยกตัวอย่างค่ะ 0 มีค่าน้อยกว่า 1 เราก็จะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ 0 น้อยกว่า 1 0 มากกว่า -2 ใช้สัญลักษณ์ว่า 0 มากกว่า -2 เก่งมากค่ะน้องๆคะไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับ เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆตอนก่อนเรียนนะคะว่าจำนวนไหนมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าน้องๆเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าบนเส้นจำนวนเนี่ยมีทั้งเต็มบวกซึ่งจะอยู่ทางฝั่งขวามือของเลข0ใช่ไหมคะแล้วก็0คือจำนวนเต็ม0นะจะอยู่ตรงกลางของจำนวนเต็มบวกแล้วก็จำนวนเต็มลบนะคะซึ่งจำนวนเต็มลบก็ตั้งแต่ -1 -2 -3 ไปเรื่อยๆนะคะ งั้นเราไปดูกันที่เนื้อหาต่อไปกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การบวกจำนวนเต็มบวกนะคะด้วยการใช้เส้นจำนวนค่ะเส้นจำนวนขึ้นมาแล้วนะคะมาดูกันนะคะตัวอย่างข้อแรก4บวกด้วย 3ก่อนที่สมัยก่อนใช่ไหมคะตอนเราเรียนมาเด็กๆใช่ไหมคะเราก็จะใช้วิธีการบวกว่าเอา4ไว้ในใจนับต่อไปอีก3ใช่ไหมคะก็5 6 7ใช่ไหมคะน้องๆก็จะเรียนรู้ว่า4บวก3เนี่ยเท่ากับ7ใช่ไหมคะทีเนี้ยเราอยากรู้ว่า4บวก3เนี่ยถ้ามันอยู่บนเส้นจำนวนเนี่ยมันจะได้เท่ากับ7จริงไหมนะงั้นเรามาดูเส้นจำนวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้น4ใช่ไหมคะ4อยู่ตรงไหนคะบนเส้นจำนวน พี่ก็ลากจาก0วืบมาตรง4เลยนะคะตอนนี้เราเริ่มแล้วนะคะ4บวกด้วย3ใช่ไหมคะเราค่อยๆโยงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ5 6 7เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้น4บวก3จึงมีค่าเท่ากับ7นั่นเองค่ะยากไหมคะนอกจากน้องๆเนี่ยจะใช้วิธีการที่เราเคยเอา4ไว้ในใจนับต่อไปอีก3จะมีค่าเท่ากับ7ใช่ไหมคะตอนนี้เราได้เห็นภาพจริงๆแล้วว่าอ๋อ4บวก3เนี่ยมันเท่ากับ7อยู่บนเส้นจำนวนมีหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ นอกจากการใช้เส้นจำนวนแล้วนะคะวันนี้พี่โปเต้จะให้น้องๆเนี่ยมารู้จักการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยวิธีการใช้เวกเตอร์ น้องๆเคยได้ยินไหมคะว่าการบวกโดยการใช้เวกเตอร์เนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เวกเตอร์เนี่ยเขาจะมีขนาดแล้วก็มีทิศทางนะคะ โดยพี่จะใช้ตัวอย่างเดิมเลยค่ะ ก็คือ 4 บวกด้วย 3 เพราะฉะนั้นเส้นจำนวนขึ้นมาแล้วนะคะ 0 ลากไปถึงตัวตั้งของเราคืออะไรคะ 4 ใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวบวกของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ เราจะใช้เส้นเวกเตอร์อีกหนึ่งเส้นมาลากต่อ โดยเริ่มจาก 4 ไปอีก 3 นะคะ 4 5 6 7 วิธีการนะคะน้องๆคะสำหรับเวกเตอร์เนี่ยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวตั้งของเราก็คือ 4 เราก็จะเดินหัวลูกศรมาทาง 4 แล้วก็ตัวบวกของเราคือ 3 เราก็บวกต่อก็คือ 5 6 7 นะคะ หัวลูกศรก็มาทางนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะคะ จุดเริ่มต้นเราเริ่มที่อะไรคะ 0 คำตอบของเราจะไปอยู่ที่ตัวหัวลูกศรที่อยู่ของตัวบวกของเรา เพราะฉะนั้นหัวลูกศรตัวท้ายของเราคืออะไรคะ 7 เพราะฉะนั้นคำตอบ 4 บวก 3 จึงมีค่าเท่ากับ 7 นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือวิธีการบวกโดยใช้สัญลักษณ์ที่เป็นเวกเตอร์นั่นเองค่ะ วิธีการสังเกตง่ายๆนะคะสำหรับการบวกวิธีนี้นะคะ น้องๆดูบนหน้าจอไว้ดีๆนะคะ จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ตัวตั้ง และเวกเตอร์ผลลัพธ์นะคะ จะอยู่ที่จุดเดียวกัน ส่วนจุดปลายของเวกเตอร์ตัวบวกนะคะ และเวกเตอร์ผลลัพธ์ก็จะอยู่ที่จุดเดียวกันนั่นเองค่ะน้องๆคะอันนี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการบวกโดยใช้เวกเตอร์นะคะ น้องๆ คะ พี่อยากจะมาทดสอบความเข้าใจนะคะว่าน้องๆ สามารถที่จะบวกจำนวนเต็มบวกได้หรือเปล่าโดยการใช้เวกเตอร์นะคะ งั้นมาลองดูตัวอย่างนี้กันค่ะ 4 บวกด้วย 5 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 4 ใช่ไหมคะตัวตั้งของเราคือ 4เราก็ลากเวกเตอร์ปื๊ดมาแล้ว 4 นะคะ บวกด้วย 5 ก็เริ่มจาก 4 ลากไปอีก 5 นะคะ หัวลูกศรไปทาง ขวานะคะ เพราะว่าเราลากจาก 4 ไปทางนี้นะคะ โอเคปุ๊บ หัวลูกศร น้องๆจำได้ไหมคะ จุดสังเกต จุดเริ่มต้นตัวตั้งนะคะ และจุดผลลัพธ์ของเวกเตอร์จะคือจุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นจุดปลายของตัวบวกของเราอยู่ที่อะไรคะ อยู่ที่ 9 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 9 นั่นเองค่ะ งั้นมาดูกันที่ข้อ 2 เลยนะคะ ว่าน้องๆสามารถทำได้กันหรือเปล่านะ โดยใช้ ตัวอย่างง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ3บวกด้วย7มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้ง่ายกว่าข้อเมื่อกี้อีกใช่ไหมคะเริ่มเหมือนเดิมเลยค่ะลากปื๊ดมาตรงที่3ใช่ไหมคะอันนี้คือเวกเตอร์ตัวตั้งแล้วเราลากต่อค่ะน้องๆคะโดยเริ่มต่อจาก3นะลากไปอีกปื๊ดไปอีก7ค่ะนะคะปึ๊บจุดปลายของเวกเตอร์ตัวบวกคือคำตอบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน้องๆคะตอนนี้จุดปลายมันอยู่ที่อะไรคะอยู่ที่10ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับ10นั่นเองค่ะ นอกจากการใช้เส้นจำนวนแล้วที่น้องทำได้แน่ๆเวกเตอร์พี่ก็เชื่อว่าน้องทำได้แน่นอนอยู่แล้วทีนี้มาดูวิธีการที่แบบน่ารักน่ารักเลยค่ะนั่นก็คือการใช้ลูกบอลนั่นเองค่ะน้องๆคะน้องๆคะวิธีการใช้ลูกบอลเนี่ยน่าจะเป็นวิธีการที่น้องๆหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเรียนเคยใช้กันมาแล้วตั้งแต่ตอนประถมใช่ไหมคะ งั้นมาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะพี่ขออนุญาตให้ลูกบอลสีส้มแทนด้วย1นะคะส่วน โจทย์ข้อนี้นะคะขอตั้งโจทย์ว่า4บวกด้วย3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะตัวตั้งของเราคือ4นะคะเพราะฉะนั้นลูกบอลที่เป็นตัวตั้งของเราสีส้มนี่นะคะก้อนแรกก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4อันนะคะ1 2 3แล้วก็4ใช่ไหมคะอันนี้คือ1ก้อนนะคะบวกด้วยลูกบอลที่เป็นตัวบวกนะคะมีทั้งหมดกี่ลูกนะคะ3ลูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนับพร้อมกันค่ะ4 5 6 แล้วก็7เพราะฉะนั้น ลูกบอล4บวกกับ3ลูกจึงมีค่าเท่ากับ7นั่นเองค่ะ น่าจะเป็นวิธีการที่สนุกแล้วก็อยากที่จะเล่นไปพร้อมๆกับพี่โปเต้ใช่ไหมคะน้องๆคะ ตอนนี้ เราสามารถบวกจำนวนเต็มบวกได้แล้วโดยเราได้เรียนไปทั้งหมด3วิธีการวิธีการแรกคือวิธีการใช้เส้นจำนวนวิธีการที่2คือการใช้เวกเตอร์และวิธีการที่3นะคะคือวิธีการใช้ลูกบอลค่ะน้องๆคะในหัวข้อต่อไปพี่โมเต้จะพาน้องๆมาเรียนในหัวข้อของการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ มันจะยากไหมคะเนี่ยทำยังไงมาดูกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะพี่จะใช้วิธีการแบบเดิมคือการใช้เส้นจำนวนค่ะน้องๆคะ ยกตัวอย่างข้อแรกเราจะเอาเลขโดดง่ายๆนะคะ-2บวกด้วย-5จาก0 -2จะไปทางขวามือหรือไปทางซ้ายมือคะ จำนวนเต็มลบก็ต้องมาทางซ้ายมือของ0เก่งมากค่ะพี่ก็เริ่มลากแล้วนะเดี๋ยวเรามาลากไปพร้อมๆกันนะปึ๊บมาที่-2แล้วไงต่อล่ะคะทีเนี้ยเราจะต้องบวกด้วย-5เพราะฉะนั้นยังไงต่อก็เดินไปอีก-5ไปอีก-5งั้นเรามาเดินบนเส้นจำนวนไปพร้อมๆกันเลยนะ โอเคเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ-7ใช่ไหมคะตัวสุดท้ายปลายทางของเส้นจำนวนของเรานะคะโอเค ไม่ยากใช่ไหมคะ ตัวอย่างแรกอาจจะยังงงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะเชื่อว่าน้องๆจะต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับในวิธีการที่2พี่โปเต้อยากให้น้องๆนะคะมาดูวิธีการของการใช้เวกเตอร์ในการบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะว่าเราเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ พี่ขออนุญาตใช้ตัวอย่างเดิมนะคะก็คือ-2บวกด้วย-5เดินเวกเตอร์ไปทางซ้ายหรือทางขวาคำถามเดิม-2ไปทางซ้ายลากปุ๊บมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้พี่ลากมาเรียบร้อยแล้วทีนี้ตัวบวกของเราเนี่ยคือ-5ใช่ไหมคะก็ต่อจาก เริ่มที่-2เลยนะคะไปอีก5ช่อง1 2 3 4 5ปุ๊บลากมาทางนี้นะคะเพราะฉะนั้นจุดปลายของเวกเตอร์ตัวบวกคือคำตอบใช่ไหมคะเทคนิคง่ายๆนะคะ จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ตัวตั้งกับผลลัพธ์เนี่ยนะคะจะเป็นจุดเดียวกันส่วนจุดสุดท้ายนะคะของเวกเตอร์ตัวบวกนะคะกับผลลัพธ์เนี่ยจะจุดเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับ-7นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการบวกจำนวนเต็มลบด้วยวิธีการใช้เวกเตอร์อย่าเพิ่งงงนะคะไม่ต้องสับสนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ลูกบอลดีกว่าถ้าเส้นจำนวนยังงงๆอยู่เวกเตอร์ก็เอ๊ะมันทำยังไงนะงั้นเรามาลองใช้ลูกบอลไปพร้อมๆกับพี่โอเต้นะคะพี่ขออนุญาตแทนลูกบอลสีส้มอันนี้ด้วย-1นะคะเราจะแทนด้วยภาพนะคะมีทั้งหมด2ลูกใช่ไหมคะก็-1กับ-2นะคะส่วนอันนี้นะคะตัวบวกของเราคือ-5ก็จะมีทั้งหมด5 -1 -2 -3 -4 -5 2อันนี้รวมกันเพราะฉะนั้นคำตอบของเราจึงมีค่าเท่ากับ-7นั่นเองค่ะโอเค พี่บอกได้ว่ามันง่ายมากๆเลยล่ะค่ะน้องๆค่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะข้อแรกมาเลยเริ่มกันที่-3บวกด้วย-6มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเริ่มต้นที่เราต้องมาลากเวกเตอร์ตัวตั้งก่อนแล้วต้องลากไปทางไหนล่ะคะทางซ้ายหรือทางขวาเหมือนเดิมตอบพี่เต้มาหน่อยค่ะไปทางซ้ายเท่าไหร่คะไปทางซ้าย-3โอเคเวกเตอร์มันจะต้องมีทั้งขนาดแล้วก็ทิศทางเพราะฉะนั้นพี่โมเต้จะลากจาก0ไปถึง-3ทางซ้ายนะคะลากมาแล้วส่วนตัวบวกนะคะจะต้องลากไปอีก-6ใช่ไหมคะก็เริ่มที่ ลบ3ใช่ไหมคะลากไปอีกลบ6ก็ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7ลบ8ลบ9เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะลบ3บวกด้วยลบ6จึงมีค่าเท่ากับลบ9นั่นเองค่ะถูกไหมเอ่ยถ้าถูกปรบมือให้กับตัวเองนะคะสุดยอดมากน้องๆนะคะข้อนี้ง่ายใช่ไหมคะงั้นไปดูข้อต่อไปว่าน้องๆจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อที่2นะคะข้อใดแสดงเส้นจำนวนของลบ4บวกด้วยลบ3เท่ากับลบ7มาดูซิว่ามันคือข้อไหนกันนะงั้นพี่ขออนุญาตขึ้นบนจอให้น้องๆดูนะคะอันนี้อันแรกลบ4บวกด้วยอันนี้นะคะเวกเตอร์ลากจาก0มาถึงลบ4ส่วนเวกเตอร์ที่เป็นตัวบวกลากจากลบ4มาถึงลบ7แล้วก็เวกเตอร์ผลลัพธ์มาสุดที่เวกเตอร์เดียวกับผลลัพธ์ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ข้อนี้ตอบเท่ากับลบ7อันนี้ถูกต้องใช่ไหมคะงั้นเราไปดูอีกอันหนึ่งซิว่าถูกหรือเปล่านะคะ งั้นเรามาดูกันที่ choice ที่2นะคะว่า choice นี้ถูกหรือเปล่านะคะพี่ขออนุญาตขึ้นเส้นจำนวนเลยฟึบข้อแรกตัวตั้งลบ4บวกด้วยลบ3น้องๆคะเริ่มต้นเวกเตอร์นี้จาก0ลากมาทางลบ4เวกเตอร์ตัวตั้งอ้าวก็ถูกต้องนี่นะมาดูกันที่เวกเตอร์ตัวบวกค่ะลบ3เขาลากจากลบ3มาที่ลบ6น้องๆคะเขาลากตั้งแต่ลบ3มาที่ลบ4ลบ5แล้วก็ลบ6น้องๆคะถูกไหมคะเนี่ยไม่ถูกใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะ จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ตัวบวกจะต้องมาเริ่มที่จุดปลายของเวกเตอร์ตัวตั้งแต่เขาดันไปเริ่มที่ลบ3มันจึงทำให้คำตอบเนี่ยเท่ากับลบ6เพราะฉะนั้นถูกไหมคะไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องของเราจึงกลายเป็น choice ข้อแรกของเรานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขึ้น choice ข้อแรกนะคะคือ เวกเตอร์ตัวแรกนะคะคือลบ4นะคะจุดปลายของเวกเตอร์ตัวตั้งจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ตัวบวกก็คือเริ่มตั้งแต่ลบ4ไปที่ลบ5ลบ6แล้วคำตอบก็คือลบ7เพราะว่าเราเดินไปอีก3ช่องถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือลบ7นั่นเองค่ะทำได้ไหมคะเก่งมากค่ะงั้นไปดูกันที่ข้อต่อไปนะคะ ในข้อแรกเราบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกถูกไหมคะส่วนในข้อที่2เราบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบแต่ในหัวข้อนี้นะคะพี่วอลเต้จะพาน้องๆมาเรียนกันในส่วนของการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบหรือการบวกด้วยจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าผลลัพธ์ของแต่ละข้อจะมีวิธีการคิดหรือว่ามีวิธีการดำเนินการของจำนวนเหล่านี้อย่างไรงั้นเรามาเริ่มกันที่วิธีการแรกแบบเดิมคือการใช้เส้นจำนวนกันนะคะน้องๆคะ งั้นมาดูกันที่ภาพข้อแรกนะคะ พี่ได้ขออนุญาตยกตัวอย่างที่ 5 บวกด้วยลบ3น้องๆ คะ เราใช้เส้นจำนวนไปพร้อมๆกันเลย ถ้าน้องๆ มีกระดาษกับปากกาหรือว่าดินสอมาลากเส้นจำนวนไปพร้อมกับพี่โบเต้เลยนะคะ เริ่มยัง พร้อมนะคะฟึบลากเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ตัวตั้งคือ 5 ใช่ไหมคะ จาก 0 ลากไปทางขวา 5 ตอนนี้พี่โบเต้มายืนอยู่ที่ 5 แล้วนะ ทุกคนมายืนพร้อมกันอยู่ที่เส้นจำนวนตรงเลข 5 แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ น้องๆ คะ เขาบวกด้วยลบ3แปลว่าพี่โบเต้จะต้องเดินเส้นจำนวนไปทางขวา หรือไปทางซ้ายตอบได้ไหมคะ เต็มลบจะต้องไปทางซ้ายเก่งมาก เพราะฉะนั้นเริ่มนะ ดังนั้นนะคะคำตอบของเราก็คือ 5 บวกด้วยลบ3จึงมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ การบวกด้วยวิธีการใช้เวกเตอร์นะคะ พี่ใช้โจทย์แบบเดิมเลยก็คือ 5 บวกด้วยลบ3จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 5 เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะ เราก็ลากจาก 0 ไปทางขวามือ ปลายของลูกศรจึงอยู่ที่ 5 แล้วก็บวกด้วยลบ3นะคะ จุดเริ่มต้นของตัวบวกคือจุดปลายของเวกเตอร์ตัวตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นจึงอยู่ที่ 5 แล้วทีนี้เราอะค่ะจะ เดินหัวลูกศรไปทางซ้ายหรือทางขวาให้น้องๆนะคะ ไปพิจารณาที่ตัวบวกว่าตัวบวกเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบ ถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกให้น้องๆเดินหัวลูกศรไปทางขวา แต่ถ้าตัวบวกเนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบ ทิศทางของเวกเตอร์ก็จะไปทางซ้าย เพราะฉะนั้นในข้อนี้ตัวบวกของเรามีค่าเท่ากับลบ3ไปทางซ้ายที่มีขนาด 3 หน่วย ก็เริ่มจาก 5 นะคะ 4 3 2 นะคะ เดินมาทางซ้ายเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือมีค่าเท่ากับ 2 น้องๆ คะ แบบที่พี่ได้บอกจุดเริ่มต้นของคำตอบนะคะ จะอยู่ที่จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ตัวตั้ง ส่วนจุดปลายคือจุดคำตอบของเวกเตอร์ที่เป็นผลลัพธ์นะคะ จะอยู่ที่จุดปลายของเวกเตอร์ที่เป็นตัวบวก เพราะฉะนั้นคือ 2 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองค่ะ โอเค น้องๆ คะ เดี๋ยวเราไปลองใช้วิธีการนับลูกบอลกันค่ะ ว่าจะมีวิธีการยังไง ถ้าน้องๆ มีขนมหรือมีผลไม้หรือมีลูกบอลที่บ้าน มาลองนับไปพร้อมกับพี่โมเต้เลยนะคะ ซึ่งพี่ขออนุญาตกำหนดให้ลูกบอลสีส้มแทนด้วย 1 แล้วก็ลูกบอลสีฟ้าแทนด้วย-1นะคะ เราจะสามารถแสดงวิธีการดังนี้นะคะ 5 บวกด้วยลบ3เท่ากับเท่าไรอ่ะ ดูนะคะ เรามีลูกบอลสีส้ม 1 2 3 4 5 ลูกบอลสีฟ้า 1 2 3 ใช่ไหมคะ น้องๆคะเราจับมันตัดโชะตัดเชะเลยค่ะปึ๊บปึ๊บหมดปึ๊บปึ๊บหมดปึ๊บปึ๊บหมดนะคะอันนี้หมดไปแล้วเพราะฉะนั้นเราเหลือลูกบอลสีอะไรคะ เหลือลูกบอลสีส้มเหลือกี่ลูก2ลูกใช่ไหมคะแล้วลูกบอลสีส้มเนี่ยเราแทนด้วย1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเหลือ2ลูกจึงมีค่าเท่ากับ2นั่นเองค่ะง่ายๆใช่ไหมคะ5บวกด้วยลบ3จึงมีค่าเท่ากับ2นั่นเองน้องๆคะอันนี้ถือว่าง่ายมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันง่ายๆนะคะว่าหลักเกณฑ์การบวกของจำนวนเต็มเนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกเนี่ยเราจะใช้วิธีการเอามันไปบวกด้วยกันเลยส่วนการบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะก็คือเอามันมารวมกันแบบเดิมแต่มันจะมีค่าเป็นจำนวนเต็มลบส่วนการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบเนี่ยนะคะอาจจะได้ค่ามากหรือว่าค่าน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่จำนวนที่มีค่ามากเป็นจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบถ้าค่าของจำนวนเต็มนั้นเนี่ยมีค่ามากกว่าเป็นจำนวนเต็มบวกคำตอบก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกแต่ถ้าค่าที่มีค่ามากกว่าเป็นจำนวนเต็มลบคำตอบของข้อนั้นก็จะเป็นจำนวนเต็มลบค่ะน้องๆคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อของการลบจำนวนเต็มกันนะคะว่าจะมีวิธีการดำเนินการอย่างไรนะคะยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ5ลบ3ดูมือนะคะพี่โอได้ยกขึ้นมา5นิ้วใช่ไหมคะลบด้วย3ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหลือเท่าไหร่คะเหลือ2เพราะฉะนั้นจึง5ลบ3จึงมีค่าเท่ากับ2นั่นเองค่ะโอเคน้องๆคะการลบเนี่ยมันก็คือการบวกด้วยจำนวนเต็มลบเพราะฉะนั้นพี่โบเต้จะเปลี่ยนนะจาก5ลบ3เท่ากับ2แต่พี่โบเต้จะเปลี่ยนเป็น5บวกด้วยลบ3จึงมีค่าเท่ากับ2เหมือนเดิมก็คือการบวกด้วยจำนวนเต็มลบนั่นเองค่ะเหมือนกันค่ะ7ลบ4ดูนะมีอยู่7ใช่ไหมคะลบออกไปเท่าไหร่คะ4เหลือ3เหมือนกันน้องๆคะถ้าพี่โปเต้เปลี่ยนจาก7ลบ4เป็น7บวกด้วยจำนวนเต็มลบก็คือลบ4ก็จะมีค่าเท่ากับ3เมื่อพิจารณาการลบจำนวนเต็มหลายๆจำนวนเต็มนะคะเราก็จะพบว่าพี่ขออนุญาตแทน a กับ b เป็นจำนวนเต็มใดๆนะคะเมื่อ a ลบ b จะมีค่าเท่ากับ a บวกด้วยลบ b นั่นเองค่ะไม่ยากนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปเวลาถ้าน้องๆเจอจำนวนเต็มบวกหรือว่าเต็มลบอะไรเนี่ยมาลบกันน้องๆสามารถใช้เทคนิคง่ายๆก็คือ a ลบ b เท่ากับ a บวกด้วยลบ b นั่นเองค่ะน้องๆคะเรามาลองหาผลลัพธ์ของ 25 ลบ 12 เมื่อกี้นี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะว่า a ลบ b จะมีค่าเท่ากับ a บวกด้วยลบ b เพราะฉะนั้น 25 ลบ 12 ก็จะมีค่าเท่ากับ 15 บวกด้วยลบ12 มีค่าเท่ากับ 13 เก่งมาก ต่อไป 10 ลบ15 เหมือนกันก็คือการเอาไปบวกเหมือนที่เราเรียนไปตอนต้นชั่วโมงเมื่อสักครู่นะคะ เพราะฉะนั้น 10 บวกด้วยลบ15 จึงมีค่าเท่ากับเอามันไปบวกกันเลยค่ะ เป็น 10 เป็นจำนวนเต็มบวก ลบ15 เป็นจำนวนเต็มลบ ลบ15 มีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นคำตอบ จะเป็นจำนวนเต็มลบ 15 ลบ 10 จึงเท่ากับลบ 5 นั่นเองค่ะ ต่อไป 37 ลบด้วย 40 คือ 37 บวกด้วยลบ 40 นะคะ เอา 40 ตั้งลบด้วย 37 ได้เท่ากับ 3 ใช่ไหมคะ ซึ่ง 40 เป็นจำนวนเต็มลบมีค่ามากกว่าคำตอบจึงเป็นจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ 3 โอเค น้องๆ คะ จากที่เราได้เรียนในบทนี้นะคะ การบวกและการลบจำนวนเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่โปเต้มาสรุปให้น้องๆฟังนะคะว่าเราเนี่ยมีเทคนิคในการบวกการลบของจำนวนเต็มอย่างไรบ้างนะคะ ข้อแรก ถ้าเราบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวก ในกรณีของการที่เราบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบเช่นกันอีกกรณีหนึ่งนะคะคือการบวกด้วยจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวก หรือเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะอยู่ที่ค่าที่มันมีค่ามากกว่านะคะ ของจำนวนเต็มนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น 2 บวกด้วยลบ3ลบ3มีค่ามากกว่าคำตอบที่ได้ก็จะเท่ากับลบ1นั่นเองค่ะน้องๆคะง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ในหลักเกณฑ์ของการลบจำนวนเต็มนะคะ เราเรียนไปแล้วก็คือ a ลบ b จะมีค่าเท่ากับ a บวกด้วยลบ b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มใดๆนะคะ อีกหนึ่งข้อที่ลืมไม่ได้ก็คือ ลบของลบจำนวนเต็ม a นะคะ ก็จะเท่ากับ a เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเจอลบกับลบอยู่ด้วยกันลบลบก็จะกลายเป็นบวกง่ายๆแบบนี้ค่ะ ลบลบเป็นบวกยกตัวอย่างเช่น ลบของลบ5ก็จะเท่ากับ5ลบของลบ3ก็จะเท่ากับ3ตอนนี้น้องๆสรุปได้แล้วนะว่าจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบในกรณีของการบวกลบของจำนวนเต็มบวกกับเต็มลบหรือว่าเต็มลบกับเต็มบวกเนี่ยผลลัพธ์ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนที่มีค่ามากกว่านั่นเองค่ะน้องๆคะ เมื่อตอนต้นรายการน้องๆได้ดูข้อสอบต่างๆไปแล้วใช่ไหมคะว่ามันจะมีวิธีการคิดยังไงเดี๋ยวเราไปเฉลยคำตอบตอนต้นรายการกันเลยค่ะไปที่ข้อแรกนะคะ ข้อ 1 17 บวก 19 มีค่าเท่ากับเท่าไร น้องๆก็ตั้งเลยค่ะ 17 บวกด้วย 19 17 บวกด้วย 19 มีค่าเท่ากับ 36 เก่งมาก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อกไก่นะคะ ส่วนข้อที่ 2 นะคะ อันนี้คือการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะ 17 บวกด้วยลบ 19 ตอบลบ2นั่นเองค่ะ ง่ายๆ น้องๆคะลบ19ไม่ได้มีค่ามากกว่า 17 แต่หมายถึงว่าเมื่อดูว่า 17 กับ 19 อะไรมีค่ามากกว่ากัน 19 มีค่ามากกว่า 17 แต่ 19 ดันเป็นจำนวนเต็มลบคำตอบที่ได้จึงเท่ากับลบ2มาดูอีกข้อหนึ่ง17 ลบด้วยลบ19 ลบลบเจอกันเป็นบวกจึงเอา 17 บวกด้วย 19 จึงมีค่าเท่ากับ 36 จบแล้วสำหรับในบทที่ 1 นะคะ การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ สนุกไหมคะสำหรับบทเรียนนี้บทเรียนแรกของเราเป็นบทเรียนที่ง่ายที่สุดแล้วก็เชื่อว่าถ้าน้องๆมีพื้นฐานที่แข็งแรง เวลาไปเรียนในเนื้อหาต่อๆไปน้องๆก็จะสามารถเรียนได้อย่างสนุกแล้วก็เข้าใจเรื่องอื่นๆได้อย่างง่ายดายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการคณิตคิดสนุกก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ